ปล่อยวัด
แล้วก็เราจะซื้อสกง skill มันให้มาเต็มเลยเว้ยยกเว้น skill สุดท้ายนะเราต้องเก็บ
I am both shield and
ค่าเอา
อืม
ยิ่งค่าเยอะ skill ก็มาไว
กาเยอะแล้วก็เก็บลูกบอลใช่ไหม
ใช่ ก็ตัวละแต้ม
ตัวนี้ skill E มัน warp มาได้
เดี๋ยวรู้มันมีสูตรด้วยวิ่งเข้าไปตรวจเสร็จใช่ไหมระวังจุด warp ไว้มันจะมีจุด warp ใช่ไหม
ตัวเสกกด
วางทิ้งไว้ก่อนพอตรวจเสร็จกด warp กลับเลย
ปึ๊บเลย
ฝั่งตรงข้ามก็ยิงไม่ทัน
เอ้ยแต่เขาวิ่งไปตอนที่เขามองมันมองไม่เห็นเขาอะแต่ถ้าเขาวิ่งไปชนมันนี่คือมันรู้เหรอ
รู้ รู้ใช่รู้ดิใช่ไหมรู้เพราะว่า
รู้ว่ามัน
อย่าใกล้เกินอ่ะพยายามเว้น
หันหากูใหญ่เลย
ระยะห่าง
Spike rush. Better ways to survive than your path.
ว่า แม่งหันหากูใหญ่เลย
รอบนี้เริ่มสตาร์ทที่ปืนพกเลย ซื้อปืนไม่ได้เนี่ยก็อัตโนมัติ
เดี๋ยวไปคุกปีฮะ
เอมีน้อยวะงั้นเดี๋ยวนี้ไม่อยู่เอแล้วกัน
อะไรมรณะเวรกรรม
น่าจะเข้า
โอ้ยยิงฟรีแล้วจังหวะเนี้ย เข้ากลางเหรอ
โอ้เต็มเลย เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
Anyone else? I'll return.
กลางเต็มเลยกลางเต็มเลย
Remove. Reloading. Healing you.
มาเข้ากลางไปแล้วเข้ากลางไปแล้วเข้ากลางไอ้นี่เลยเดี๋ยวนี้วิ่งไปทางนู้นดีกว่า
เอา
ปิดด้วย เอาเข้ากลางแล้วไปบีอะ
นู่นขโมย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 
มันอยู่ที่บีด้วย
30 seconds left.
ไม่น่ารีบเลยเอมีอยู่
Spike planted.
Headshot.
บีที่ดี
รู้เยอะเหรอ
One enemy remaining.
เอาหูข้างๆกูเลยชนะที่เหลือกัน <laughs> รอบถัดไปจะได้ปืนอะไรไหมเนี่ย
Cutting through.
<laughs> มันกระโดดเลยนะ
ไอ้เหี้ยจะตายอยู่แล้วไอ้สัตว์เอ้ย
ปืนเคาะ
ตายอยู่แล้ว ได้
เอ๊ะปืนเคาะว่ะ
ได้ไทยชุบชีวิตเลยว่ะ เอาเรื่อง เราสามารถมันมีปืนทองเคยใช่ปะเคยเล่นใช่ปะ
เออเคยเก็บแม่ง
สามารถเก็บปืนทองได้ไอคิวอะปืนทองมันจะเป็นไอเหมือนก้อนกลมๆเลยเว้ย มันจะโผล่ที่ไหนสักที่หนึ่งถ้าเจอก็เก็บมาปืนนั้นจะยิงทีละนัดแต่ถ้าโดนนัดเดียวตายเลย damage 250
แรงจัดอะ
โอ้โห ไอ้ปืนนี่อ๋อเป็นปืนเคาะเหรอเนี่ย
ใช่เคาะ
ไอ้เหี้ยแม่
ถ้าเล็งจะเคาะแต่ถ้าไม่เล็งจะยิงรัว เพราะมันเป็นการศึกษา
Joke's over! You're dead!
เดี๋ยวไปชุบเพื่อน
โอ้ยสวย
อยู่ตรงนี้มั้ง
ซ้ายซ้าย
Spike planted.
หาศพเพื่อนก่อนตอนเนี้ย
โอ้โห น็อกเอาท์เลยมา
Get out of my way!
เอาตะตะตอนโอ้เขาอยู่
อ้าว ศพอยู่ตรงไหนวะ
นั่นน่ะข้างล่างข้างล่างศพเขา
โอเค
Last player
เฮ้ย
โอ้โห
standing.
เอ้าอีนี่มีดป๋า
โอ้โห
Your duty is not over.
เสยเขา ให้
จริง
มีดเสยนี่เขาให้เลย
โอ้โหเรียบร้อยเลย
โอ้
เขาดันตัวเองขึ้นไปเดี๋ยว
Barrier. Reload.
ระวังระวังข้างนั่นน่ะข้างล่างนะข้างล่าง สวย
Last player standing.
อ้อมหลังเลยอ้อมหลังเลย
One enemy remaining.
สวยโอ้เม็ดสุดท้ายเม็ดสุด
โอ้โหไม่ทันน่ะ
เบิร์ด
เรียบร้อยเดี๋ยว
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด
Last round before the switch.
เหลืออีกแต้ม
ปืน
โอ้
หนึ่งจะได้หน้ากาก
นี้
Dimensional fabric here is thin.
แล้ว
ปืนนี้ปืนนี้ ปืนนี้โอ้
เคาะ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 
ปืนนี้ปืนเคาะเหมือนกันแต่ว่าปืนเคาะแบบเหมือน snipe ตรงอยู่
แรงแรงปืนนี้แรงแรงเท่าไอ้ snipe สองนัดตายเลย ถ้ายิงถี่เกินไปจะไม่ตรงกลางเลย
ไอ้ที่อันนี้สแกนอีกแล้วไอ้แม่ แตกหัวไปดิ
You will not kill my allies!
โอ้โหเรียบร้อยมันเห็นได้ไงวะ
อืม
มันแวบออกมายิงเลยอะแบบเหมือนรู้ก่อนหรือทางนี้ดีเลยไม่รู้
A fine death.
ไอ้กลม ทองนี่มันต่างกันไหมนะ
My ult is ready.
My ult's ready.
ไอเทมอ๋อ
Three gone.
บนหน่อยบนหน่อย
Enemy spotted.
พลพลนั่นแหละ
Spike planted.
What's this?
พลพลอ้อมเลยครัวทางเลยนั่นแหละประกบเลยเอาไปแล้วตายแล้วตายแล้ว
One enemy remaining.
Headshot.
สวยพลพล
Blocking sight.
ระเบิดระเบิดระเบิด
ระเบิดพลพลหาระเบิดหมดแล้วหมดแล้ววิ่งเลย
รีฟิวรีฟิว
เออ
มีคนแก้ละ
พลพลนายมันยอดจริง
Was that important?
บางทีแม่งหล่นนี่ก็คือหล่นแบบเละเลยนะ
ๆขอปืนเจ้าแจ๋ว
Now I
Switching
ลูกซอง
know how
sides.
เออ
annoying.
มาแล้ว
โอ้โหลูกสองสองลูก
แต่มันก็ต้องเป็นเหมือนกันทั้งสองฝ่ายแต่ก็โอเคอยู่
มาปั๊บเลย แม่
Reload.
<laughs> สลับเป็นฝ่ายบุกแล้วคนละสองรอบ
แม่สมพรปาก ต้องเล่นที่แคปวะ
Jump.
เนี่ยถ้าว่างๆแบบ เนี่ยถ้ารีบก็มาเล่น Spike Rush บ่อย
Cutting through.
ปืนนี้ปืน
Reloading.
เอ้า ไอ้เหี้ย ไอ้หมา สวยจัดไป สวยจัดโอ้โหเฮ้ยไอ้นี่มันเก่งไว้ไอ้นี่มากับเราคนหนึ่ง
Yeah.
เนี่ยมันเอ้ยมันเก็บปืนทองได้อะ
เอ้ยมันเก็บปืนทองไปนี่ว่า
เออคิว ได้มา แล้วคิวก็ตายเลย
ไป
มันจริงมันก็ได้ปืนทองมาอันหนึ่ง
วางแล้ว
ไปวาง ไว้
Spike planted. Wall raised.
โอ้ยหมาสองหลังหลัง อ๋อปืนทองคือนัดเดียวตายเหรอ
นัดเดียวตายไม่มีข้อแม้
One enemy remaining.
โอ้โห
Last player standing.
โอ้ชิบหายแล้วถ้าใครฆ่าได้ใช่ป่ะปืนมันใจนี่ไหม
เป่า ได้ปืนทองไหม
จะเหลืออยู่ลูกหนึ่งมั้ง
ยาโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยยาโอ้โหเฮ้ย
น้องเลยน้องโอ้ย
ปืน ไม่กล้าเข้าไปใกล้ๆเดี๋ยวมันยิงง่าย
เอาเปล่าวะ
Clutch.
ถ้าสมมติฆ่าคนที่ถือปืนทองได้จะเป็นเจ้าของปืนทองคนต่อไปและก็สนจะรีกลับมาใหม่3 นัดเหมือนเดิม
Okay, we know the drill.
3 หรือ 4 นัดมัน
Stick to your roles and we'll crush it.
นี่ก็ลูกซอง
Reloading.
อะไรกันวะเนี่ย
เหนียวไก่แล้วกู
คลิกขวาจะยิงระยะไกลได้ห้ามยิงใกล้นะยิงใกล้กระสุนจะไม่ออกเลย แต่ถ้าคลิกซ้ายจะยิง กระสุนมันจะบาน ปืนเนี่ย
ปืนทองเลย
ปืนทองเนี่ยปืนทอง
Enemy spotted me.
เอา
Reloading.
ไอ้นี่เก็บนะ
เก็บปืนทองเก็บปืนทองเก็บปืนทอง
เรียบร้อย
Reloading. Blind. The fun begins.
Eliminate.
อยู่ข้างหลัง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 
Reloading.
ตอมข้างหลัง
My ultimate is ready. Get out of my way!
โอ้โชคดี
นั่นแหละตอมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
คิวอยู่ไหนวะ
ตายแล้วคิวตายแล้วมันไม่เอาอ่ะ เฮ้ยปืนทอง ตัวไฟ
ไอ้เหี้ยกูยิงไม่โดน
One enemy remaining.
ตัวโอ้โหเฮ้ยไม่โดนได้ไงวะนะ ตัวไฟ จะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วกูนี่ก็จะตายเหมือนกัน
นี่ก็จะตายเหมือนกัน
No charges left.
ไอ้เหี้ยนี่มันถึกจังวะ ไป
มันใกล้เกินใกล้เกินกระสุนยิงไม่ออกเลย
โอ้ถึก อ๋อถึกแค่
<laughs> กดที่ขวา
Match point.
เย้ได้ปืนที่ชอบมา
ค่อยดีขึ้น
เออเข้าท่าหน่อย
แล้ว
ครับปืนที่มันดีๆมาแล้วที
เฮ้ยถ้าเราตานี้เราชนะจะจบไปใช่ไหม
ใช่ถ้าเราได้4 ก่อนก็จบเลยเว้ย
ใช่
โอเคทีจะเปิดโหมดเซียนละ สี่มาแล้ว
แน่นอน กีกี้โซวา เอ้าไอ้เหี้ยกดผิด
Wall raised.
Reloading.
โดนไปหนึ่งเก็บไปแล้วหนึ่งครับ เหลืออีกสอง ใสๆวัยรุ่นชอบ
อยู่ในห้องในห้องนี้หมดเลย ในห้องเอ หมดเลย
One enemy remaining. Flawless.
สุดจริงๆคร
จบแล้ว
Attackers win.
ับโอ้ย เรียบร้อยครับพี่น้อง
หนังหนับครับหนังหนาว
ชื่อ
ไป นี่พักแล้ว
โอเค
มา
เนี่ยคิว เห็นข้างล่างใช่ปะตรงใกล้ๆปุ่มเริ่มกดที่เล่นก่อน เล่นด้านบนอ่ะ มันจะมีคำว่าฝึกซ้อมอ่ะ ถ้าจะออกก็ ESC ตั้งค่าแล้วก็ออกได้
อ่าไปลองซ้อมก่อน
ถ้าเราจะไม่เล่นอ่ะ แล้วก็ไปฝึกกับบอท เปิดดู YouTube อ่ะมันมีวิธีฝึกอยู่ที่ทำให้ยิงแม่นนั้น
ครับ
คิวเล่นโอเคนะแต่ยิงไม่แม่น
อืมมือยังไม่เข้า